เดือนเมษาหน้าร้อนแบบนี้ ก็ต้องวุ้นมะพร้าวน้ำหอม เย็น ชื่นใจ วุ้นมะพร้าวน้ำหอมยายจันทร์ ทำจากน้ำมะพร้าวน้ำหอมล้วนๆ ไม่ผสมน้ำเปล่า คัดมะพร้าวจากสวนดี มีคุณภาพ
วิธีการทำค่ะต้องสะอาดเพื่อสุขภาพของลูกค้าสะอาดอร่อย ทุกลูกต้องมาได้คุณภาพเหมือนกันค่ะได้ทั้งชิ้นเนื้อมะพร้าวได้ทั้งน้ำมะพร้าวทุกลูกต้องเต็มค่ะ น้ำมะพร้าวล้วนๆเลยค่ะ การกวนน้ำมะพร้าวนี่ก็คือการทำให้น้ำมะพร้าวกับวุ้น เซตตัวเข้ากัน เมื่อน้ำเดือดแล้วเราทิ้งไว้พักสักครู่ ถึงจะนำไปหยอดในลูกมะพร้าวแบบนี้ค่ะ
กรรมวิธีการผลิต สะอาด ปลอดภัย วิธีการผลิตก็มีสูตรที่ให้รสชาติออกมาอร่อย เหมือนกันทุกลูก
จุดเด่นของมะพร้าวน้ำหอมยายจันทร์ของเราก็คือเราบรรจุอยู่ในลูกมะพร้าวทั้งลูก รายละเอียดของลูกมะพร้าวจะอยู่ในลูกมะพร้าวทั้งหมดค่ะ มีน้ำมะพร้าวมีเนื้อครบค่ะ ลูกค้าจะได้ลูกมะพร้าวทั้งลูกออกไปทานเลยค่ะวุ้นมะพร้าวน้ำหอมยายจันทร์ของเราอร่อยเย็นชื่นใจดับกระหายคลายร้อนค่ะ ห้ามพลาดค่ะ
วุ้นมะพร้าวเนื้อนุ่ม หอม อร่อย กินแล้วชื่นใจ วุ้นมะพร้าวน้ำหอมยายจันทร์ สินค้า OTOP จังหวัดสิงห์บุรี